กิจการที่ได้รับคัดเลือกเป็น Success Case ในกิจกรรมการพัฒนาผลิตภาพสำหรับธุรกิจเกษตรแปรรูปเป้าหมาย พืชเศรษฐกิจและผลไม้ สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
สวัสดีค่ะ สุวดี ปาจาริยางกูล ประธานกรรมการบริหารบริษัท DrWellnessX ค่ะ พืชจิ๋วโปรตีนสะอาดเป็น superfood ฟาร์มค่ะ บริษัทมีผลิตภัณฑ์นะคะที่เราทำฟาร์มเป็นฟาร์ม Natural 100% เริ่มแรกที่เราเริ่มก่อตั้งสร้างฟาร์มขึ้นมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าเรามีวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้พืชนี้เป็นพืชที่มีคุณภาพที่ดี และทำให้คนไทยได้มีสุขภาพดี เป็นพืชพื้นถิ่นของประเทศไทย เพียงแต่ว่าคนไทยยังไม่รู้จัก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นพืชที่จะสามารถสร้างให้คนไทยนะคะมีรายได้ในด้านเศรษฐกิจ รวมทั้งสามารถบริโภคเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี ตัวไข่น้ำหรือ wolffia X จากฟาร์มของเรานะคะมีโภชนาการสูงมากค่ะ มีทั้งแคลเซียม มีทั้งโปรตีน มีไฟเบอร์ และมีวิตามินหลากหลาย เราคาดหวังค่ะ และก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่ค่ะ ว่าจะให้ประเทศไทยอะค่ะ มีเศรษฐกิจที่ดี และสามารถใช้พืชนี้นะคะ เป็นพืชที่ทำให้ประเทศไทยอยู่เป็นศูนย์กลางของโลกเลยค่ะ ความท้าทายนะคะของพืชชนิดนี้เนี่ยคือมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องให้คนไทยรู้จัก แล้วก็รับประทาน เพราะว่ารับประทานง่าย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเนื่องจากว่าเขามี shelf life นะคะที่เหมือนพืชคือประมาณสัก 7-14 วัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นความท้าทายที่ทางบริษัท DrWellnessX ค่ะก็พยายามคิดนะคะว่าจะทำอย่างไรดีเพื่อที่จะให้ shelf life เขาดีขึ้น เราสามารถให้ผู้บริโภคอะค่ะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือในต่างประเทศ ได้รับประทานนะคะ โดยที่คุณค่าทางอาหารเนี่ยยังครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ บริษัท DrWellnessX นะคะได้เข้าร่วมโครงการกับสถาบันอาหาร และโครงการนี้อยู่ภายใต้การสนับสนุนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จึงเป็นที่มาที่ทำให้บริษัทนะคะ สามารถที่จะยืด shelf life ของผลิตภัณฑ์ wolffia X หรือ Green Caviar นี้ สถาบันอาหารสนับสนุนให้ใช้นวัตกรรม freeze dry ซึ่งทำให้ไข่น้ำสดเนี่ยค่ะ ออกมาเป็นรูปของไข่น้ำแบบ freeze dry นะคะ บริษัท DrWellnessX ขอขอบพระคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและสถาบันอาหารที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะในการสนับสนุนผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยค่ะ บริษัทมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะในขณะนี้ 5 ผลิตภัณฑ์ก็คือไข่น้ำสดซึ่งเราเรียกว่า Fresh wolffia X และมี wolffia X Drink นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมชงดื่มเลยค่ะและมียอนะคะ ลูกชิ้น wolffia X และผลิตภัณฑ์สุดท้ายก็คือบะหมี่ไข่น้ำนะคะเรียกว่า wolffia X Noodles ค่ะท่านสามารถติดต่อบริษัท DrWellnessX ได้ในทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียซึ่งมี Facebook wolffia ไข่น้ำไข่ผำ Superfood TikTok DrWellnessX Line @DrWellnessX หรือติดตามได้ในทุกช่องทางขอบพระคุณค่ะ